พี่ว่านครับ อยากขายของออนไลน์ เริ่มที่แอปฟ้าหรือว่าต๊อกต๊อกก่อนดีครับ
พี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ถ้าพี่ไม่ได้รู้ว่าเราอะขายของอะไรใช่ไหม พี่ก็จะแนะนำว่าเราควรไปเริ่มที่ TikTok ก่อนเลย เพราะว่า TikTok เนี่ยมันเป็นแอปใหม่ มันเพิ่งเปิดตัวมา 2-3 ปี มันจะเป็นช่วงใน curve ของการเติบโต ซึ่งเขาอะจะดันแพลตฟอร์ม ดึงเราเข้ามาทำไงก็ได้ให้เราขายดี อยากอยู่กับเขานานๆ ลงคลิปเต้น คลิปอะไรนิดเดียวยอดวิวก็พุ่งแหละ เพราะว่าอะไรแพลตฟอร์มมันดัน ถ้าสมมติคุณจับกระแสมันได้ว่าคุณอยากขายอะไรใน TikTok ไปถ่ายดูก็ได้ว่าคุณจะขายอะไรดี แล้วก็ลองทำ Affiliate ก่อนได้ เริ่มขายได้เลย ส่วนแอปฟ้าณวันนี้มันมีความอิ่มตัวค่อนข้างสูง ถ้าคุณเข้ามาขายตอนนี้คุณใช้งบเยอะกว่า TikTok แน่นอน ฉะนั้นพี่ก็เลยจะแนะนำว่าน้องลองไปเล่น TikTok ก่อนสัก 7 วัน ชอบไม่ชอบยังไง ลองปรับตัวดู เพราะพี่แนะนำว่า TikTok มาแรงตอนนี้